เครื่องตัดสติกเกอร์ Teneth ไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียว ฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง จึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลก มันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมาย จนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว ตัดสติกเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆ ตัดเฟกกำมะหยี่รีดติดเสื้อ สติกเกอร์ติดรถแต่งรถ งานป้ายต่างๆ งาน paint งานฉลุ กระจกกัดลาย แกะสลักต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย เครื่องตัดสติกเกอร์ Teneth คุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคา Die Cut งานเนี้ยบ mark เล็งกล้องด้วยกล้อง ซี ซี ดี แม่นยำที่สุด ตัดคมด้วยใบมีด สามสิบห้า องศา ตัดยาวได้อย่างต่อเนื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบครันจัดส่งถึงที่ ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา